สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเด้อจ้า มื้อนี้ข่อยสิพาพวกเจ้ามาเฮ็ดแกงปลาข่อใส่ผักกะแยงเด้อจ้า วัตถุดิบที่สิใช้มื้อนี้ก็สิมีบักพริกสด หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ คะนอหมู ต้นหอม ผักชี ผักขะแยง หรือใบอีออม บักขามเปียก แล้วก็เกลือเด้อจ้า ต้มปลาข่อมื้อนี้ก็มีที่มาที่ไปเด้อพี่น้อง ลูกผู้ใดเป็นคือลูกข่อยแน่ อันข่อยพาลูกไปซื้อผักอยู่ตลาด เพิ่นน่ะไปเหลียวไปเห็นผักขะแยง เพิ่นว่าแม่ ผักอันนี้น่ะ หนูเห็นผักอันนี้แล้วหนูอยากกินต้มปลาว่าซั่น ข่อยก็เลยว่า เอ้า สิมาต้มจั่งใดลูก ปลาบ่ทันมีอยู่แหม เอาก็ซื้อผักไปไว้ก่อนไง แล้วเราค่อยไปหาปลา เพิ่นว่าจั่งซั้น ก็เลยได้ตัดสินใจซื้อให้เขา เงินเหลือ100 เดียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าซื้อปลาน่ะเบิด135 บาท ได้ไปขอเงินกับพ่อเพิ่นตื่ม บ่เป็นหยัง เพื่อลูกนะจ๊ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกเลยเฮาก็สิเอาผัก เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเตรียมไว้มาล้างคือเก่าจ้า หลังจากที่เฮาล้างผักของเฮาเสร็จเบิดแล้ว เฮาก็สิเอาข่ามาทุบ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้มันพอดี จากนั้นเฮาก็สิเตรียมบักขามเปียกจักหน้อยหนึ่ง แล้วก็คะนอหมูสองก้อนจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาข่ามาหั่นเป็นแว่น ข่านี่ก็บ่ได้ใส่หลายปานใดเด้อจ้า เอาแค่ครึ่งหัวนี่ก็พอ ข่ามื้อนี้ก็สิแก่แหน่เนาะพี่น้อง มันก็สิหั่นแบบอันนี้บ่ได้ เฮาก็ต้อง เขาเอิ้นอิหยังล่ะนี่ เคาะๆ สับๆ ตินี่ หั่นเป็นแว่นให้มันพอดีจ้ะ แล้วเฮาก็เอาหอมแดงที่เฮาเตรียมไว้เอามาซอย หอมแดงมื้อนี้ก็ใส่สี่หัวคือเก่าจ้ะพี่น้อง อันนี้รากผักชีนี่เฮาก็สิเอาไปตำใส่นำกันกับพริกเด้อ มันค่อยหอม ลางคนก็สิทุบแล้วก็สิใส่ในหม้อเลยก็ได้จ้ะ แล้วเฮาก็เอาต้นหอมผักชี แล้วก็ผักกะแยงเอามาหั่น หั่นไว้แต่เป็นชิ้นพอดีจ้ะ ผักกะแยงนี่มื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อมาเด้อค่ะ อันลูกไปเห็นอยากได้แต่บ่ได้ซื้อ เพราะว่าเจ้าของก็ปลูกอยู่ ก็เลยมาเก็บเอาของเจ้าของสดๆ จากสวน ใส่ต้มปลานี่หอมดีปานหยังพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาบักพริกมาตำ ก่อนอื่นเฮาก็สิใส่เกลือลงไปคือเก่า ครึ่งช้อนชาคือเก่าจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่บักพริกสด แล้วก็ตำ ตำให้มันแหลกจ้ะ อันนี้ก็คือเครื่องที่เฮาเตรียมไว้พร้อมแล้วเด้นี่ พร้อมสิแกงแล้วจ้ะ ต่อไปเฮาก็สิเอาหม้อใส่น้ำขึ้นค้างไฟ ให้น้ำพอเดือด เฮาก็สิใส่บักพริกที่เฮาตำลงไป ตามด้วยข่า ตะไคร้ บักขามเปียก แล้วก็คะนอหมูสองก้อน ปิดฝาถิ่มไว้จนน้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วเฮาก็สิเอาปลาที่เฮาเตรียมไว้ลงไป อันนี้ปลาข่อโตเดียวเด้อนี่พี่น้องเบิด135 บาทโตบักใหญ่หนึ่ง ปิดฝาต้มถิ่มไว้มันเดือดแล้วเฮาก็สิเอาหอมแดงที่เฮาซอยไว้เอามาใส่ หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าจนกว่ามันสิสุกแล้วเฮาก็สิเอาผงนัวของเฮามาใส่2 ช้อนชาคือเก่าจ้ะแล้วเฮาก็ใส่ผักกะแยงต้นหอมผักชีที่เฮาซอยไว้ลงไป ต่อไปเฮาก็ซิมรสเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องคันพอแล้วเฮาก็ปิดแก๊ส ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วเด้อจ้ะ เคล็ดลับในการต้มปลาง่ายๆเลยก็คือว่าเฮาต้องท่าให้น้ำเดือดก่อนเด้อจ้ะจั่งค่อยใส่ปลามันค่อยบ่คาว อีกอย่างก็คือว่าตอนเฮาต้มเฮาแกงนี่เฮาอย่าไปหาคนมันจ้ะคันคนก็คนน้อยเดียวคันว่าคนคักหลายเนื้อปลามันก็สิเละเด้อจ้ะ เคล็ดลับก็บ่ได้มีหยังหลายดอก อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคันเฮาบ่อยากให้มันคาวเฮาอยากให้หอมให้เครื่องมันเข้ากันซะไปคันสิเว้าไปก็ให้ใส่เครื่องหลายๆเฮ็ดแนวกินน่ะคันแม่นเฮาขี้ถี่เครื่องน่ะมันบ่แซ่บเด้จ้ะ อันนี้ข้อยก็ลุกเฮ็ดแต่เช้าคือเก่าเฮ็ดเสร็จแล้วก็ให้ลูกกินไปโรงเรียน กินข้าวจนเบิดจานกินจนเกลี้ยงพู้นล่ะพี่น้องมักหลายเมนูนี่ เป็นเด็กน้อยที่มักต้มปลาแรงลูกข้อย
ก็สิแซ่บคักโพดดอกเลียฮอดจานเถอะเว้ย ข้อยก็ฮอดแต่เห็นคลิปพร้อมกันกับพวกเจ้านี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ข้อยสะออนหลายเลียฮอดจานว่าซั่น
เป็นจั่งใดแหน่ค่ะจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ